เอ๊ะเดี๋ยวดิ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมคลิปสามร้อยวันหายคือวิดีโอมันเสียครับใช่ผมไม่ได้ไปเช็คมันเลยจบผมเล่นโจรแล้วค่อยไปเช็คอ่ะแล้วคือแบบมันจึงออกมาเป็นสี่ร้อยวันแต่นะเออแต่ก่อนที่เราจะเข้าประเด็นเนี่ยผมขอทำเนื้อเรื่องย่อๆของสามร้อยวันก่อนที่จะไปสี่ร้อยวันครับโอเคโดยเรื่องก็จะประมาณนี้ผมได้คิดค้นแผนที่จะเอาไข่มังกรครบทุกสีทุกฐานแล้วมันก็ลามมาถึงวันที่สี่ร้อยด้วยครับเพราะว่ามันนั้นยังไม่เสร็จเลยแล้วผมก็เลือกที่จะย้ายไปที่โลกใหม่ครับเพราะโลกเก่ามันแหลกแบบแหลกชิบหายเลยอ่ะถ้าทำต่อเลยว่าผมขอการตีว่าซีรีส์นี้ไม่ถึงห้าร้อยวันแน่ๆแล้วผมก็ไปสร้างบ้านสร้างโรงงานนรกสร้างกรงช้างโอ้แล้วก็ได้สัตว์ใหม่เข้าบ้านนะครับมันมีหน้าตาคล้ายงกแต่มันเป็นงูมีปีกที่มีชื่อว่าแอมพีแดผมมีความไปซ้ำซ้อนกับไอ้เจ้านากานะแล้วผมก็ได้ทำสางงานด้วยโอเคงั้นเราก็คิดกันดีกว่า let's go เปิดมาวันที่สามร้อยห้าผลจากการที่เด็กง่วงลืมอัดคลิปทำให้คลิปพังไอ้ไผ่ที่ต้องมาทำงานพาทัวร์บ้านไม่งั้นโดนคนดูด่าแน่ๆเลยมามามาดูกันดีกว่าแล้วจากตรงนี้ครับเป็นสวนผักผลไม้นะกินแล้วเป็นโรคนะเพราะว่าเป็นของปลอมนะพอเดินเข้ามาในบ้านเราก็เจอกับแก๊งหนูเวนะครับนะพอเข้ามาในบ้านเราก็จะเจอกับฟักทองนะครับที่เอามาประดับนะตัดมาตรงที่โซนครัวกันบ้างครับโซนนี้ก็จะมีชั้นวางผลไม้นะครับแล้วก็มีซิงค์ล้างจานด้วยนะยุคกลางบ้านเดี๋ยวเขามีซิงค์ล้างจานวะต่อไปเรามาดูโต๊ะกินข้าวครับนี่อาหารมากมายนะครับที่ปรุงด้วยตีนของผมเองนะครับนะแล้วก็มาดูที่นี่ครับมีเหล้าตาคีเปอร์ด้วยนะครับแดกทีตัวระเบิดเลยนะครับตัดฉากมาที่ตรงหลังคานะครับก็จะมีที่วางหนังสือให้เด็กเนิร์ดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระดูกรูปแบบต่างๆนะมาดูที่ห้องนอนผมกับบ้านนะครับนี่มีของสะสมมากเด็กกระโปรงอะไรแต่เดี๋ยวกูอาร์พีจีไปถล่มบ้านแม่งเลยส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นผู้ใช้แรงงานทาสส่วนตัวนะครับก็สามารถแลกของของเขาได้ไม่จะเป็นเนื้อมังกรสายฟ้าที่มึงแดกและตัวจะโดนฟ้าผ่านะครับและนั่นก็คือแอมพีเดียไอตัวที่ผมบอกตอนต้นคลิปนั่นแหละส่วนตรงนี้ก็จะมีหุ่นไล่กาที่ทำให้คุณไปบราซิลได้ส่วนตรงนี้ก็จะมีชุดเกราะที่ทำมาจากเกล็ดของมังกรนะครับแต่ยังหาไม่ครบนะเคมาเข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่าบริการแรกแผนที่ที่เกี่ยวกับทะเลซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ผมก็ลองไปดูซึ่งผมได้ใช้โค้ดมหาการสามงานมหาปลัยพิภพวาลีล่องไปแต่ผมก็ไม่เจอเหี้ยอะไรเลยผมจะกลับบ้านดีกว่าแต่ผมก็แอบแวะเก็บของระหว่างทางจนเจอกับของดีซึ่งผมจะใช้บ่อยๆในตอนหลังนะวันต่อมาบริการลง Data Pack ใหม่นี่ก็คือโคตรคอนทอซิรุ่นความเร็วสถานฟ้าพอผมตีบวกคอนเสร็จผมก็ไปเจอกับพวกหนูขี้เลื้อนผมจึงฆ่ามันซะเดี๋ยวมันนำโรคฉี่หนูไปฝากกับเราสักของผมแล้วจากนั้นผมก็ไปขุดห้องเอาไว้ให้หนูเกิดน่ารำคาญจังวะนี่ไง ระหว่างที่กำลังหาที่เกิดหนูอยู่ผมก็ไปเจอกับที่เกิดหนูแบบปลอดเชื้ออ่ะก็ทำให้พวกหนูขี้เลื้อนไม่เกิดอะไรผมจึงออกมาปั๊มที่เกิดหนูดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเราใช้มือไปทำไมนี่มาใส่หีบได้โอ้โง่จริงเลยเราเนี่ยวันที่สามร้อยเก้ามันจะได้ที่เกิดหนูแบบปลอดเชื้อเพราะว่าที่เกิดหนูแบบอื่นมันก็เกิดแหละแต่ว่าจะมีโอกาสเกิดพวกหนูขี้เลื้อนด้วยซึ่งมันต้องใช้น้ำยาที่มีชื่อว่าลิควิดอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าการที่เราจะคราฟน้ำยานี้ต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากซึ่งผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าผมขี้เกียจทำนั่นแหละนะผมจึงนึกแผนสองมาได้เพราะผมจำได้ว่าหมอกาดำจะรับซื้อยานี้แต่ว่าการจะเสกหมอกาดำนั้นเราจะไปต้องใช้เด็กเวรผมจะคัดตัวเด็กเวรไปบางส่วนเพื่อเกณฑ์ให้กลายเป็นหมอกาดำแต่ผมก็ไม่เจอคนที่รับซื้อยาเลยแต่ผมไปเจอกับคนที่รับซื้อวัตถุดิบที่เอาไว้ในการปรุงยานี้โดยเฉพาะผมจึงรีบซื้อมาอย่างไวครับวันที่สามร้อยสิบพอจบเรื่องหนูแล้วผมก็ไปเปิดสมุดดูว่าพอมีอะไรให้ผมทำไหม หลังจากนั้นผมก็รีบไปทำหลังคากับบ้านเล็กๆเพื่อเอาไว้ให้เด็กกระโปรงอยู่กันพอดีผมต้องไล่ว่าไปไปมากก็เลยอยากสร้างชุมชนเล็กๆเอาไว้หยิบเด็กกระโปรงจากศูนย์เลี้ยงเด็กแล้วก็วางในบ้านที่ผมทำขึ้นมาและด้วยความที่ผมเป็นคนดีผมจึงนอนกลางดินกินกลางทรายแล้วก็ให้ประชาชนผมไปนอนในบ้านเป็นคนดีจริงเลยครับไฟในการสร้างดูท่าทีแล้วยังไม่จบลงง่ายๆผมจึงสร้างบ้านมาเพิ่มอีกหลังนึงหลังจากนั้นผมก็ไปปรุงยาครับเพราะว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันก็จะเกิดขึ้นยังไงล่ะหลังจากนั้นก็ใช้เวลานานมากในการตามหามังกรสายฟ้าจนโชคชะตานำพาเราไปเจอกับ biome Badlands ซึ่งมันเป็น biome เดียวในโลกที่มังกรสายฟ้าจะเกิดแน่ๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะตามภาษาของเด็ก เอฟ เอฟ มุดตัวเข้าไปแล้วลากหัวคมๆใส่มังกรปังเข้าให้เฮ้ยได้สีม่วงแต่เรายังขาดสีน้ำเงินแฮะแล้วนี่คือไข่ที่ซ้ำครับแล้วความขี้เกียจมันก็เริ่มเข้ามาแล้วแฮะการบูชายัญไข่จะได้เริ่มขึ้นโยนไข่เข้าไปโอเคโอเคเอามือเอาไข่มาในนี้เลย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 ออกมาเลยออกมาเลยนี่เป็นไงทุกคนผมได้ไข่มาครบแล้วผมโคตรเก่งเลยครับ หลังจากที่ผมได้ไข่มังกรจนพอใจผมก็ปิดเกมไปเล่น Minecraft กับเพื่อนแต่พอผมกลับมาผมก็งงว่าทำไมชาวบ้านผมหายไปผมจึงนึกออกว่าผมลืมเปลี่ยน mod ผมจะรีบเปลี่ยน mod แต่ของมันหายไปเกือบหมดเลยมาผมจะเอาของบางส่วนกลับมาครับแต่มันก็เทียบไม่ได้กับของที่เสียไปเพราะฉะนั้นผมจึงให้พรกับตัวเองว่าตลอดร้อยวันนี้มันสามารถเสกของได้อะอาจจะดูโกงหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดหรอกนะไอ้เหี้ยไม่งั้นก็คงจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นคลิปสร้างโคตรอภิมหาหมู่บ้านอภิมหามังกรพิภพมังกรในโหมดครีเอทีฟในสี่ร้อยวัน blah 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 นั่นแหละครับโอเคกลับมาเริ่มทำมาหากินของเรากันบ้างบริการเคลียร์พื้นที่เอาไว้สำหรับพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับมังกรแต่ว่าคนจะไม่เห็นผมเลี้ยงมังกรในสี่ร้อยวันนี้แน่นอนครับเพราะว่าผมมีของที่จะเซอร์ไพรส์ตอนห้าร้อยวันนั่นแหละนะเราดูกันด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วจากที่เราขุดดินเป็นเวลานานการคบเพลินบริษัทก็ได้เริ่มขึ้นทุกคนจำไอ้ที่โชว์สมุดต่อต้นคลิปได้ไหมใช่มันสามารถวางของอย่างอื่นได้ด้วยโคตรเท่เลยอ่ะเธอไม่ชื่อว่าโพเดียมเคยบอกว่าเธอไม่สวยเดี๋ยวกูทุ่มที่โพเดียมเลยวันที่สามร้อยยี่สิบสี่ผมทนเห็นบ้านของพวกเด็กเวรสวยกว่าบ้านผมไม่ได้ผมจึงไปไล่ฆ่ามาพวกมันแม่งเลยวันที่สามร้อยยี่สิบห้าผมได้เปลี่ยน skin ให้กับดาบของผมแล้วพอมาวางใส่อ่าโคตรเท่ชาติหน้าเดี๋ยวเขาทำวิหารให้นะว่าต่อมาผมไม่มีอะไรในใจจึงปั๊มเงินเด็กเวรเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตในวันที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดอาการอยากได้กระจกนั้นเพิ่มพูนแบบมหาศาลผมจึงออกไปขุดทรายไปทำกระจกขอพูดเลยว่าทะเลทรายอย่างนี้จะเหลือแต่หินทรายสักวันอะนะวันที่สามร้อยยี่สิบแปดเขาต้องการกระดูกเอาไปทำอาหารนั้นเพิ่มขึ้นจำนวนมากถึงแม้ว่าเราจะไม่เลี้ยงมังกรเร็วๆนี้แต่การเตรียมการย่อมเป็นสิ่งสำคัญและที่พูดเอาไว้การหาอาหารลูกรักยังคงดำเนินต่อไปวันที่สามร้อยสามสิบสามเป็นเวลาที่นำพิพิธภัณฑ์มังกรจะได้มีของสร้างกับเขาสักทีทีนี้ขาดไม่ได้การจัดแสดงไข่ไงแล้วก็มีพวกหนังสือให้พวกเด็กโง่อ่านกันด้วยนะแต่การสร้างต้องหยุดเอาไว้หลังจากที่เราสร้างจุดแสดงหัวมังกรเพราะนั่นหมายถึงยังยังครับผมขอทำไอ้ที่มองเออสิ่งมีชีวิตใต้ดินก่อนคือก่อนหน้านี้แบบผมไปเห็นคนในกลุ่มเขาแนะนำ mod นี้มาซื้อ mod นี้ผมบอกเลยว่าโคตรดีต้องการเตรียมงานเขาซะแล้วอ่ะเหตุการณ์ต่อมาก็คือการออกตามล่าหัวมังกรเอาเป็นว่าผมจะพูดรวบรวมกันตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้องพูดตัดไปตัดมานะโอเคเฮ้ยฉันจำนายได้ว่านายเป็นปราสาทของอัศวินโหดใช่ไหมอ่ะซึ่งไว้ทีหลังก็แล้วกันอ้าวอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ลังโจรว่ะเอาไว้ใช้ปั๊มประกันชีวิตก็ไม่น่าจะเลวร้ายนะหมู่บ้านของพวกเด็กกระโปรงนี่สักวันถ้ามีขวดจะจับยัดใส่ไม่ให้หมดเลยเอาเฮ้ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยหมู่บ้านร้างนี่ก็ด้วยครั้งแรกเลยนะเนี่ยโอ้ได้ไงมังกรเอิม อย่ามีเรื่องนะหรอฮะเข้ามาสิพอแค่นี้แล้วกันกลับบ้านดีกว่าอ๋อใช่ผมลืมไปเลยว่ามันสามารถออกคำสั่งได้ก็ผูกไว้ตั้งนานไงแล้วนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ลามาได้ครับถึงแม้ว่ามันจะเยอะแค่ไหนแต่ไซส์ไม่เท่ากันมันก็ไร้ค่าการบูชายัญได้กลับมาใช้งานก็วันนี้แหละวันที่สามร้อยสี่สิบแปดไฟในการสร้างลุกโชนขึ้นอีกครั้งผมจะได้สร้างรูปปั้นมังกรขึ้นมาแต่เอาไว้คิดนี้ก่อนแล้วกันยังมีงานสร้างอื่นที่รออีกแบบเยอะมากนะวันที่สามร้อยสิบเอ็ดผมได้การย้ายจุดแสดงชุดเกราะเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์วันที่สามร้อยห้าสิบสามจากการคำนวณของสมองแปดหมื่นสี่พันเซลล์แล้วชั้นเดียวน่าจะไม่พอนั้นสองใช้ไปเลยไอ้น้องวันที่สามร้อยสิบแปดหลังจากสร้างชั้นสองได้ไม่นานการออกล่ามังกรได้เริ่มขึ้นอีกครั้งเพราะเราต้องการเจ็ดเพื่อเอาไปทำชุดเกราะต่อไปเฮ้ยเฮียเจออีกแล้วนะผมสงสารแกจึงนำพาแกไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงแต่ว่าผมก็ไปเห็นของแปลกๆที่เราเห็นกันตอนต้นคลิปนั่นแหละเพราะผมว่าสามารถเรียกไอเฮียมาได้ผมจึงลองด้วยความไวครับแต่คนนี้รับแรกของแปลกๆอย่างเช่นเออไอลูกหัวใจนี่เพราะว่าจะเป็นม็อบที่อันตรายมาช่วยเราได้เฮ้ยนกให้พี่จับใส่ดีน้องอย่ากัดพี่ดิน้องน้องน้องโอเคเธอยอมแล้วแต่การจะนำเธอกลับนั้นเป็นเรื่องยากผมจึงให้เธอรออยู่ตรงนี้ก่อนละกันเฮ้ยสวัสดีไฮด้านี่เจอกันครั้งแรกในรอบสี่ร้อยวันเลยเนี่ยก็ตามภาษาของผู้กล้าครับการกำจัดมันคงไม่ใช่เรื่องยากเฮ้ยอภัยดากอนไม่ได้เจอกันนานเลยตั้งแต่หนึ่งร้อยวันเนี่ยอ้างลังโจรอีกแล้วเหรอวันที่สามร้อยหกสิบห้าผมได้กลับมาที่บ้านแสงแล้วหลังจากไปเที่ยวรอบโลกมาผมจะไม่แปลกใจเลยว่าถ้าสักวันมังกรมันจะหายหมดโลกอ่ะนะเอาของที่จากการเดินทางมาประดับให้ถูกต้องวันที่สามร้อยหกสิบเจ็ดผมได้อ่านหนังสือเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าไปที่ปราสาทอัศวินซึ่งทำให้ผมรู้ว่าเราสามารถเข้าไปได้เลยแต่ต้องฆ่าพวกเดรนไนท์เพื่อให้มัน drop กุญแจก่อนผมจึงไม่รีรอบุกไปที่ปราสาทของพวกมันทันทีแล้วก็ฆ่าพวกมันที่แอบเกิดออกมาแบบไม่รู้ที่รู้ทางแต่ผมก็ฆ่าพวกมันเป็นจำนวนมากผมไม่เห็นว่ามันจะ drop กุญแจอะไรเลยผมจึงเปิด YouTube ดูแล้วบอกว่าเราต้องไปฆ่าบอสของพวกมันซึ่งมันจะเกิดอยู่ตาม biome หิมะนี่แหละหลังจากนั้นผมก็ใช้ปีกแมงสาบล่อนไปเรื่อยๆแต่ผมก็ไม่เห็นจะเจออะไรเลยผมจึงเปิด YouTube อีกทีหนึ่งจนผมรู้ว่าของคนอื่นที่มันเกิดเพราะว่าเขาเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง แต่เวอร์ชันที่เราเล่นมัน หนึ่งจุดสิบหก ซึ่งยังไม่มีคลิปออกมาชัดเจนว่าการเกิดเพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจว่ารอ mod เขาอัปเดตดีกว่าอ่าไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าเตียงอุ่นอีกแล้วล่ะครับวันที่สามร้อยสิบเก้าผมได้การทำข้อไว้ให้กับปูแปลกๆที่ผมไปได้ระหว่างการออกตามล่ามังกรเพราะผมไปดู YouTube มันบอกว่าเราสามารถที่จะเอาเพชรจากมันได้แต่ว่าอย่าให้มันออกจากพื้นที่ที่เรากักเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาไปพื้นไม้นั่นแหละผมลืมพูดทางไปเลยแฮะเอาไว้ที่หลังแล้วกันช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยมีขนแกะอยู่ด้วยว่าต่อมาผมได้ออกมาสร้างฟาร์ม monster แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะแต่ถ้าผมไม่ทำแล้วก็มันจะดูขาดความเจริญอย่างแรงอันนี้ผมพูดจริงๆนะเพราะอะไรไม่ได้ไม่ได้สร้างฟาร์ม monster แล้วมาดูขาดความเจริญแบบจริงๆนะพอสร้างเสร็จผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรระหว่างรอกลางคืนเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค ผมเลยประกาศให้โลกรู้ว่าใครคือโจรที่แท้จริงหลังจากนั้นก็ เอ เอฟ เค ครับไม่มีอะไรมากแต่ตอนไปเช็คของนี่สิครับม็อบจากไหนก็ไม่รู้มาประท้วงเพื่อจะทำลายโรงงานเฉยพอจบศึกก็ได้ของมาตามผ้าครับเดี๋ยวอนาคตค่อยทำเพิ่มก็แล้วกันวันที่สามร้อยสี่สิบห้าผมได้การไปล่อตีพวกโจรพอล่อตีพวกโจรจนพอใจแล้วผมก็เอาปล่อยเด็กเวรที่อยู่ในกระเป๋าออกมาเพื่อทำความชิบหายแต่มันก็ไม่เห็นจะเกิดผลอะไรเลยผมจึงส่องกระจกกลับบ้านเอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรวะน่ะโอ้ยไอ้โง่มึงเอาความชิบหายมาใส่บ้านตัวเองเนี่ยนะแต่ความชิบหายแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้ตัวจะกับไอ้เฮียดีมาใช้วินการเดียมแต่คนบ้าใส่ผมแต่คิดเลยว่าจะสู้กับโปได้ผมจึงใช้สร้อยในการมองเห็นแล้วก็ยิงแบบโปโปโปจริงๆนะ พอจบศึกแล้วผมก็ไป เอ เอฟ เค แบบยาวๆเลยเพราะผมจะไปทำการบ้านที่ครูสั่งท่อกับกำแพงเมืองจีนเพราะนี่ผมอยากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีไม่ขี้เกียจถึงแม้ว่าผมรู้ว่าทำไปก็ไม่มีใครมารักผมอยู่ดีเย็ดโคตรเชี่ยว่ะหลังจากที่ผม เอ เอฟ เค เสร็จผมก็ใช้ชีวิตตอนใกล้จะถึง สี่ร้อย วันนี้นั่งทำอุปกรณ์ไปวันๆแล้วก็ลองไอ้มอดราชาเด็กเวรนี่ด้วยครับพอแลกของไปกับมันไปสักพักไอ้หนุ่มนี่ก็ยินดีที่จะแลกเพชรผมจึงนำมันไปอาบน้ำแร่ใช้น้ำลมกับม็อบบี้ซะแต่ระหว่างที่ผมกำลังดูของว่ามันรับแลกอะไรอีกมันรับแลกประกันชีวิตด้วยโคตรดีอ่ะหลังจากนั้นผมก็พาคุณราชาไปคุยกับบ๊อบบี้ต่อดีกว่าแล้วผมก็มาจับมาร์คแล้วผมก็พาพวกแอปเปิลแดที่ได้มาจากตอนล่ามังกรกลับบ้านมาด้วยครับวันที่สามร้อยเก้าสิบผมได้งานมาทำลายรูปปั้นมังกรเพราะคนสมองต่ำอย่างผมทำไม่เสร็จแน่ๆวันที่สามร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยก็ถึงวันที่สี่ร้อยแล้วถ้าไม่มีอะไรจะลองก็คงจะน่าเบื่อจึงนำพาความชิบหายมาแถวบ้านเราแต่ถ้าหากเราใช้ปืนก็คงจะน่าเบื่อผมจึงใช้ค้อนที่ปล้นมาจากเฮียดีกว่าซึ่งมีความสามารถในการเสกน้ำแหลมๆออกมาจากศพได้และนั่นก็คือทั้งหมดของสี่ร้อยวันครับอาจจะสั้นไปหน่อยก็เพราะผมต้องไปหาเวลาเรียนด้วยนะแต่นั่นเป็นการบอกว่าโลกนี้มีต่อแน่นอนครับถ้าพวกคุณไม่ทิ้งผมไปอะนะแล้วไว้เจอกันครับ